ขนมงขนแมวอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะรอยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะแถบนี้เดี๋ยวพ่นให้ทั้งแถบเลยละกันหลังคาก็ทำให้ด้วยเลยละกันกันชนหลังเก็บสีให้นะครับเดี๋ยวผมเก็บสีให้ทั้งคันเลยละกันง่ายๆ รีวิวด่วนในวันนี้บอกเลยใครที่งบน้อยแต่อยากได้เก๋งซีดานขนาดกลางไว้ใช้งานทั่วไปแล้วอยากได้สภาพที่ยังสดนะครับไมล์น้อยๆวันนี้เป็นรถบ้านสายจอดมาอีกแล้วนะฮะเป็นตัวท็อปด้วยนะฮะแนะนำคันนี้เลย สองพันสิบสาม Nissan Sylphy ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด V Navigator ไมล์ หกหมื่น นี่คือตัวท็อปของ Sylphy โฉมแรกเลยนะฮะโมเดลผลิตเนี่ยปี สองพันสิบสอง นะฮะจดทะเบียนต้นปี สองพันสิบสาม ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวค่าตัวของเขาในยุคนั้นนะฮะ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท ต้องบอกว่าเป็นรถสายจอดมาอีกแล้วนะฮะเป็นรถของผู้ใหญ่ใจดีนะฮะพ่อเพื่อนผมเองนะท่านอายุเยอะแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะรถใช้ในเมืองนะใจกลางเมืองเลยเพียงแต่ว่าที่จอดรถอาจจะคับแคบนะฮะอยู่ในตรอกซอกซอยวันนี้เอามาให้ดูกันก่อนเลยบอกเลยว่ารอยอาจจะเยอะนิดนึงนะฮะแต่จบคลิปนี้เราเก็บสีให้แน่นอนรับประกันโครงสร้างครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หกหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเปิดราคาก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับคนงบน้อยนะฮะจาก เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ววันนี้ครับใช้ไปแค่ หกหมื่น โลหน้าร้าน Walk In เราขาย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลดเลยครับซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้นะฮะเหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจาก เก้าแสน กว่าวันนี้เหลือแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทรถมาใช้ไปแค่ หกหมื่น กิโลเมตรโอ้คุณพระบอกเลยใครเป็นสาวก Nissan Sylphy จบคลิปนี้ต้องวิ่งแล้วอย่าช้าเด็ดขาดนะฮะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยมาดูพร้อมกันครับ อย่างที่เรียนนะโมเดลผลิตปี สิบสอง นะฮะจดทะเบียนปี สิบสาม ก็เป็นตัวแรกของโฉมนี้เลยนะฮะ หนึ่งจุดแปด V Navi ตัวท็อปครับนี่กระจังหน้าด้านในสีเทายังอยู่ในสภาพดีมากเลยนะครับล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆเลย อ่ะตัวท็อปในยุคนั้นนะฮะใช้โคมไฟหน้า multi reflector ยังไม่ได้มาฮิตอะไรโปรเจคเตอร์อะไรมันก็เลยเป็นโคม multi ทั่วๆไปมีไฟ Daytime แอล อี ดี ให้โคมไฟใสปิ๊งเลยนะครับแม้ว่าจะอายุรถ สิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้วแต่ยังดูดีมากไฟตัดหมอกมีให้ในตัวนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสปิ๊งปิ๊งเลยนะฮะไฟตัดหมอกมีให้ในตัว อ่ะวันนี้ล้างขึ้นมาแล้วครับ สีสันมาด้วยสีเทาครับ ออกแดดสดใสสวยงาม แต่ตามอายุครับ สิบเอ็ด ปี เรื่องชนหนักเนี่ยไม่มี แต่รอยเชื่อว่าเยอะหลายชิ้นอยู่ อ่ะชิ้นแรก ฝากระโปรงดูแล้วไม่รอดครับ ขนมงขนแมวอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ คือดูดูไกลๆเนี่ยโอเค แต่ถ้าดูใกล้ๆก็หลายจุดนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวชิ้นนี้เก็บสีให้ก็แล้วกันนะ กันชนก็ดูแล้วต้องเก็บให้เช่นกันนะครับ รอยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะให้ดูกันก่อนว่านี่คือผิวเดิมที่เจ้าของเอ่อให้เรามาแบบนี้เลย เดี๋ยวเก็บสีให้นะครับสำหรับฝากระโปรงและกันชนหน้า ภาพรวมแบบขวาดูเผินๆมันโอเคนะ แต่ถ้าเพ่งกันจริงๆก็รอยกระหย่อมกระแหย่มหลายจุดอยู่ นะฮะ มันก็จะขนแมวนะหลายจุด อันนี้ไม่เยอะนะ แต่ก็มี อันนี้ก็ไม่เยอะแต่ก็มีอ่ะแถบนี้เดี๋ยวพ่นให้ทั้งแถบเลยละกันนะครับ แถบนี้เดี๋ยวทำให้ทั้งแถบไปเลย มันจะได้สวยเนียนเนื้อเดียวกัน กระจกข้างก็ไม่รอด รอยเยอะนะฮะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้ มือจับมี Smart Entry ให้ด้วยนะครับ หลังคาดูแล้วพอไหวไหม หลังคาดูแล้วก็มีขี้นกบ้างเบาๆ แล้วก็เริ่มด้านๆหน่อย อ่ะ หลังคาก็ทำให้ด้วยเลยละกันนะ รถบ้านสายจอดก็จะประมาณนี้คือชนหนักไม่มีแต่รอยอาจจะเยอะนะ เพราะว่าเขาอาจจะจอดในที่คับแคบนิดนึงนะในตรอกซอกซอย อ่ะเดี๋ยวหลังคาเก็บให้ แถบข้างเก็บให้ ล้อกันต่อนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปเลยเราจะได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยนะครับ แม็กหลังขวาน่าจะเป็นแม็กที่สวยที่สุดแล้วของคันนี้นะครับ นะไม่มีเร็วไม่มีรอยอะไร อีกสามวงนี้ไม่แน่ใจนะอ่ะยางมิชลินนะครับ เบอร์ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ปี หาก่อน สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะโอเค ไม่เก่ามาก โอ้ยดอกสวยเลยครับ เพราะว่าวิ่งแค่ หกหมื่น โล ดอกสวยดอกเต็มดอกลึก ใช้ได้อีก สาม ปีแน่นอนนะครับ อ่ะล้อหน้านะฮะ ดูแล้วอาจจะต้องทำให้นะฮะ เพราะว่าถลอกเยอะเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยววงนี้เดี๋ยวเราเก็บสีให้ละกัน เดี๋ยวจะเรียกร้านซ่อมล้อแม็กมาทำสีให้ ส่วนยางใช้ได้ฮะ เบอร์ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ของมิชลิน โอ้ยดอกสวยมากเลยฮะ เพราะว่าเขาไม่ไม่ค่อยเยอะนะฮะ ดอกสวยดอกเต็มใช้ได้อีก สาม ปีแน่นอนนะครับ โครงสร้างกันต่อมาประตูหลังขวาฮะ เปิดมาแล้ว ขอบยางดึงออกมาฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม อึ๊บ โอ้ยเหนียวอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเลย แห้งสนิทนะครับ อ่ะเสากลางขวาครับ ขอบยางดึงออกมาแล้ว อ่ะเม็ดอาร์คอึ๊บโอ้ยเหนียวอยู่คร บ ซอกในตัวอักษร R คมๆน็อตเดิมไม่มีถอดเลยนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับเลยครับนะมีถลอกบ้างเบาๆอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะฮะอยู่ด้านในช่างมันสติ๊กเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะฮะ เสาหน้าขวาคนขับครับขอบยางเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามอ่ะดึงให้ดูทั้งแถบเลยละกันเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในแห้งสนิทเดิมหมดเลยนะครับอ่ามาด้านหลังกันต่อนะครับสิ่งแรกฝากระโปรงท้ายขนแมวเต็มไปหมดเลยอ่ะชิ้นนี้ดูแล้วก็ไม่รอดถลอก ปอกเปิกเต็มไปหมดอ่ะเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ ไฟท้ายยังโอเคใช้ได้สวย นะครับไฟท้ายขวา ก็ใช้ได้เรียบร้อยดีกันชนเป็นไง กันชนดูก่อนมีรอยไหม กันชนมีอ่ะกันชนก็มีกระหย่อมกระหย่ำ อ่ะฝาโปรงหลังเก็บสีให้กันชนหลังเก็บสีให้นะครับฝาท้ายมีปุ่มเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนี่นะครับ ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทครับเม็ดอาร์คสวยงามกระจกเดิมของ nissan นะครับตะเข็บซ้ายขวาแห้งๆเดิมๆนะฮะตะเข็บอยู่ครบ อ่ะ ด้านหลังฝาท้ายแหวกดูน็อตมีถอดมาเก็บสี ก็ไม่แปลกครับตามอายุสิบเอ็ดปีมีกันบ้างนะครับสิบเอ็ดปีมีกันบ้างน็อตฝาท้ายเคยถอดมาเก็บสีนะฮะ ด้านหลังเดี๋ยวดูก่อน ด้านหลังเหมือนจะมีพ่นบ้างเบาๆนะครับแต่ไม่น่าเกลียดนะฮะนิดหน่อยฝั่งนี้เดิมนะฝั่งขวานี่มีนิดหน่อยสไลด์บางๆนะครับมุดเข้าไปด้านในแห้งสนิทครับ นะรูคมรูกลมพรมด้านล่างสวยใช้ได้นะฮะยังดูดีแล้วก็มีล้ออะไหล่ให้เหมือนเดิมเป็นล้อกระทะนะครับมีแม่รงแม่แรงให้พื้นล่างสวยนะพื้นล่างนี่เดิมหมดเลยนะครับ พวกนี้แห้งเดิมแนวซิลิโคนเดิมตัวอักษรคมๆเดิมๆเลยครับไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไรนะครับสวยๆเลยจะมีก็ด้านบนเบาๆนะฮะตรงนี้นิดเดียวแล้วก็ฝาท้ายเคยถอดมาพ่นแต่ฝาท้ายเดิมนะครับ รูยังกลมรูยังคมใช้ได้นะครับ อาจจะเคลมประกันเปลี่ยนทั้งฝาเดาเอานะนี่เดาเอาแต่พื้นล่างสวยนะครับ ภาพรวมแถบซ้ายโอ้โหแถบนี้ดูแล้วทำแน่นอนครับ สีมีรอยทุกชิ้นเลยนะประตู มีรอยชายล่างมีบุบ ประตูหน้าซ้ายรอย แก้มหน้าซ้ายมีเหมือนกันแต่เบาๆอ่ะเอางี้สรุปง่ายๆเลยเพื่อความสวยงามของคันนี้นะเดี๋ยวผมเก็บสีให้ทั้งคันเลยละกันง่ายๆ จะได้เป็นเนื้อเดียวกันนะสีจะได้ไม่เพี้ยนหลังคาด้วยนะเพราะว่าจำเป็นต้องทำนะครับอ่ะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับมือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้สองฝั่งมีฟิล์มมาให้จากเจ้าของเดิมยังใช้ได้นะครับล้อแม็กหลังซ้ายนะก็ดูแล้วไม่ไหวครับเดี๋ยวให้ร้านซ่อมล้อแม็กมาเอาไปทำสีมาปาดหน้าเงาให้แล้วกันนะฮะ อ่ะส่วนยางใช้ได้ปี สอ พันยี่สิบเอ็ด ของมิชลินดอกยังสวยมาก ดอกยังลึกยังเต็มใช้ได้ยาวๆนะครับล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็รอยเยอะดูแล้วอ่ะผมทำสี่วงให้เลยละกันง่ายๆนะฮะแม็กสี่วงเดี๋ยวให้ร้านซ่อมล้อแม็กมาเอาไปเก็บสีให้ส่วนยางสวยครับอ่ามันคุ้มตรงยางนี่แหละดอกลึกดอกเต็มดอกสวยของมิชลินใช้กันยาวๆนะครับ โครงสร้างกันต่อนะฮะประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้ว ขอบยางเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวอึบอยู่ครบ เสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ ซอกใน น็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับเสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์ค สวยงามและอยู่ครบครับซอกในแห้งสนิทนะฮะ ภาษีก็ต่อแล้วขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากหมดกุมภาปีหน้าหกแปดนู่นเลยใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ nissan ไปดูห้องเครื่องกันโอ้โหห้องเครื่องนี่ใสมากครับไมล์แท้ หกหมื่น กิโลเมตรและนี่คือเครื่องตัวท็อปเลย หนึ่งจุดแปด V นะครับเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที อ่าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าฮะเติมได้ถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองนะฮะถ้าวิ่งทางไกลก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โลลิตรแต่ถ้าในเมืองก็อาจจะ สิบเอ็ด สิบสอง โลลิตรประมาณนี้นะเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับโครงสร้างด้านหน้าเดิมหมดนะฮะซอกในด้านขวาน็อตเดิมไม่มีถอดเลยเม็ดอาร์คสวยแห้งเดิมแก้มขวาน็อตก็เดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลยเบ้าโช้ค นะสวยแห้งเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยแผ่นเบรรุ่นนี้อยู่ขวานะครับเบ้าโช้คขวาเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ บี ลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ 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 หนึ่ง หก หก ศูนย์ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ผลิตและประกอบประเทศไทยเบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามแป๊บหนึ่ง เบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามรูกลมคมกริบส่วนคันหน้ารุ่นนี้มันจะมีพลาสติกบังนะครับแต่ให้ดูว่าผิวเดิมนะฮะคันหน้ารุ่นนี้จะเป็นสีเทานะครับ ไม่ว่าตัวรถท่านจะสีอะไรนะพลาสติกอาจจะบังแต่ยังพอมองได้จากด้านในนะครับว่าเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ แบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเราจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย ซึ่งดูแล้วเกินหรือยังปีหกสี่เกินแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ ฝั่งซ้ายแก้มก็เดิมครับน็อตไม่เคยขยับเลยน็อตเดิมทุกตัวซอกในน็อตเดิมทุกตัวเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามซับใน เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ ฝาหน้าน็อตก็เดิมทุกตัวไม่เคยถอดเลยโอ้สุดยอดสิบเอ็ดปีแล้ว ฝาโปร่งน็อตยังเดิมอยู่เลยตะเข็บด้านหลังด้านล่างแห้งนะฮะไม่มีคอไม่มีพ่นกันร้อนยังสวยฝาแท้สลัก nissan กลับด้านแบบนี้นะครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยขยับ สุดยอดแห่งความใสอ่ะแถมเลขเครื่องให้ดูหน่อย เอช อาร์ เอ แปด อาร์ สามศูนย์สองเจ็ดหนึ่งเก้า อาร์ นะฮะอ่ะพอมองเห็นอยู่ ไมล์แท้ หกหมื่น โลโอ้โหสุดยอดไปดูข้างในกันข้างนอกรอยอาจจะเยอะแต่ด้านในสวยมากนะครับคันนี้บอกเลยโอ้โหสภาพนี่สุดยอดมากนี่คือเบาะหนังแท้สเปคเดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะครับ ฟอกขึ้นมาแล้วนี่สวยเนียนมากเพื่อนร่วมรุ่นส่วนใหญ่เปลี่ยนเบาะหนังกันหมดแล้วนะแต่นี่คือยังเบาะเดิมเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว อาจจะมีเหี่ยวมีย่นมีถลอกบ้างนั่นก็คือตามอายุไม่แปลกแต่ว่าถ้าเทียบกับภาพรวมแล้วผมว่ายังสวยดูดีมาก ชิ้นล่างถลอกเบาๆเดี๋ยวพ่นให้นะครับ บนล่างเดี๋ยวพ่นให้ตรงปีกตรงกลางสวยแล้วไปตามนี้เบาะเป็นเบาะธรรมดานะครับในยุคนั้นของซิลฟี่ก็จะยังไม่มีเบาะไฟฟ้านะครับแผงประตูสวยเลยลายไม้วัสดุสีเทานะหนังสีครีมสวยเนียนเลยครับส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นลามิน่าก็ยังสวยขอบคุณมาก ด้านหลังฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยใช้ได้แผงประตูด้านหลังก็โอเคสวยนะครับถลอกมีบ้างเบาๆนะฮะตามอายุแต่ก็โดยภาพรวมถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆด้านหลังสวยนะครับสวยเป็นพิเศษเพราะว่าการใช้งานเขาจะน้อยกว่าด้านหน้าโอ้โหสวยมากด้านหลังนี่เนียนกริบเลย เหมือนรถแบบ ห้าหก ปีอะไรอย่างนี้เลยนะฮะเป็นเบาะหนังแท้สีครีมนะครับตรงกลางนะฮะมีที่เท้าแขนมีร่องวางแก้วน้ำมีช่องโยนของไปด้านหลังได้ด้วยนี่มันเจ๋งตรงนี้แหละนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยครับนี่ตัวท็อปมีแอร์หลังแล้วสะดวกสบายนะฮะอ่ะสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดขายของ nissan เลยก็คือเรื่องเบาะของเขาเนี่ยเขาให้วัสดุที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ฟองน้ำหนาตัวเบาะใหญ่นุ่มเหมือนเรานั่งโซฟาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการนั่งเบาะด้านหลังผมว่าสบายนะองศาการเอนอะไรก็ใช้ได้มีหัวหมอนให้สองตำแหน่งนะครับนะฮะ แผงประตูก็สวยเนียนใสใช้ได้สำหรับประตูหลังซ้ายแล้วก็ฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยนะครับ อ่ะตัวเบาะให้ดูนะฮะเบาะหลังนี่สภาพค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ ประตูหน้าซ้ายก็สวยครับสวยเลยฟิล์มลามิน่าก็สวยวัสดุต่างๆนี่เป๊ะมากนะครับ แม้แต่ไอตัวเนี่ยเขายังไม่แกะเลยนะฮะสุดยอดมากนี่ดูทรงแล้วน่าจะขับคนเดียวนะครับประเบาะหน้าซ้ายก็ของเดิมหมดเลยสวยเลยนะครับอันนี้เลอะอะไรไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถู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 ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะฮะ กุญแจรู้สึกจะเป็นทรงไข่ ยุคบุกเบิกของ nissan ที่เริ่มใช้กุญแจหน้าตาแบบนี้นะฮะ อ่ะกุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิม นะครับอ่ะให้ดูไมล์เลยตะลึงมากสิบเอ็ดปีไมล์หกหมื่น คุณพระช่วยกล้วยทอดจอดอย่างเดียว เปิดแอร์ก่อนฮะตัวท็อปได้แอร์ดิจิตอลฮะ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ มีแอร์ออโต้ให้นะฮะ มีไล่ฝ้าหน้าหลังครบเลย Full Option นะฮะ อ่ะ ปรับทิศทงทิศทางก็ดิจิตอลหมดทุกสิ่งอย่างนะครับ คอนโซลหน้าก็เป็นสีออกน้ำตาลเช่นกันนะครับ สวยมาก เนียนกริบเลย ถุงลมผมจะนับให้นะ ด้านหน้าสองใบ อ้าวหมดแล้วเหรอ สองใบเอง ในยุคนั้นแอร์แบ็กก็ให้กันไม่เยอะนะ ให้แค่สองใบ เบาะเป็นเบาะธรรมดานะฮะ อ่าหน้าจอครับ ตัวท็อป Navigator ฮะ ได้หน้าจอระบบสัมผัสเล่น ดี วี ดี ได้นะฮะ มีภาษาไทยให้เสร็จสรรพ เพียงแต่ว่าต้องเรียนตรงๆว่า Navi นี่มันเป็น Navi แถมมาจากโรงงานตามสเปค ซึ่ง สิบเอ็ด ปีตอนนี้ล้าสมัยและตกรุ่นแล้ว แต่เขาให้มาเราก็เล่นๆกันไปนะฮะ มันก็ตามโรงงานนะนะ ขายกันแบบสเปคเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวนี้จอ Android ก็จะทันสมัยกว่านี้นะฮะ อ่ะ มีก็ดีกว่าไม่มีนะฮะ ปรับยังไงอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ซูมเข้าซูมออกอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ก็พอเล่นได้ขำๆนิดหน่อยนะฮะ พอเล่นได้เบาๆ มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับ นี่ตามสเปคโรงงานพร้อมเส้นกะระยะให้นะครับ ระบบความบันเทิงอื่นๆในยุคนั้นก็เริ่มมีบลูทูธกันแล้วนะครับ ต่อโทรศัพท์ได้นะครับ นะ โอเค เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ มีครบ เครื่องเสียงเดิมติดรถก็ยังใช้ได้นะครับ อ่า โอเค ยังใช้ได้ ขอบคุณมาก ด้านล่างพูดไปแล้วมีช่องอะไรนี่ ที่เขี่ยบุหรี่เล็กๆ ให้น่ารักน่ารักนะครับ วัสดุตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ นะ ก็เป็นตามยุคสมัยนะฮะ สิบเอ็ด ปีที่แล้วก็ยังฮิตลายไม้กันอยู่นิดหน่อยนะครับ สำหรับตัวท็อปก็จะเป็นลายไม้ หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังสวยมาก ดูดีมากๆเลย เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ก็เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลแน่นอน ตรงกลางก็จะเป็นเบรกมือก็ตามมาตรฐานเก๋งขนาดกลางนะครับ มีร่องวางแก้วน้ำให้ มีฝาปิดอะไรสภาพยังสวยมากเลยนะครับ ที่เท้าแขนเป็นสีครีมเลื่อนได้นิดหน่อยนะครับ ด้านในเป็นเก๊ะเล็กๆ มี ยู เอส บี มาให้ด้วยตรงนี้ ปั๊บ นี่ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะฮะ พวงมาลัยไม่มี Cruise Control ให้นะครับ ถ้าปี สิบสอง สิบสาม พวกนี้ในยุคนั้นท็อปแค่ไหนก็ยังไม่มี Cruise Control ให้ จะมีเฉพาะเทียน่านะครับ Sylphy มีแค่นี้ Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวย วัสดุยังสวยมากเลยนะครับ สิบเอ็ด ปีแล้วดูแลรถดีมาก เนื้อพวงมาลัยเป็นสีน้ำตาล ปรับได้ สี่ทิศทางมั้ง ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลัง โอเคครบ กระจกไฟฟ้า สี่บาน ได้ออโต้คนขับ หนึ่ง บาน เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าได้ แล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วย อ้าวข้างนี้เสีย <laughs> เดี๋ยวซ่อมให้ไม่เป็นไรให้ดูข้างนู้นไปก่อนแล้วกันนะอ่าวันนี้เรารีวิวด่วนนะฮะด่วนก็เอามาให้ดูเขาก่อนข้างนี้พับได้ข้างนี้มอเตอร์เสียอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมให้นะเรื่องเล็กๆไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้นะครับ นะกระจกหลัง ตัดแสงสะท้อนด้วยกันโยก นะครับ เพดานมีช่องเก็บแว่นให้มีไฟส่องสว่างให้ด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีก หนึ่งนะครับ ที่บังแดดมาด้วยสีน้ำตาลนะครับมีกระจกให้โอ้มีไฟด้วยนะ ซ้ายขวาเลยไหมใช่ อ่ะเพดานนี่สิบเอ็ดปีก็จริงแต่ว่าสภาพยังดูดีมากนะครับเพดานสวยเลยนะครับ เก๊ะซ้ายมือมีอะไรให้เปิดมาแล้วอ้าวโล่งเลยโล่งไหมเดี๋ยวสำเนารถอ๋อไม่โล่งนี่มีคู่มือให้นี่อ่ะขอบคุณมากนะครับอ่ารถอันนี้รถเอ่อเป็นก็ผู้ใหญ่นิดนึงนะฮะมีอายุ ก็จะใช้ภายในไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่มีคู่มือ เนวี่นะฮะคู่มือทั่วไปมีไหมเนี่ยพยายามหาไม่มี ไม่มีนะฮะสิบกว่าปีไม่รู้ทวงแล้วหาไม่เจอมีให้แค่นี้สองเล่ม นะ อ่ะสมุดเช็คระยะปีผลิตสิบสองนะฮะออกรถธันวาเกือบจะสิบสามนะฮะ ใช้อยู่แถวสีลมบางรักนี่เองนะครับ รถพ่อเพื่อนผมเองขอบพระคุณป้ามากครับที่ให้รถเรามารีวิวอ่ะออกรถครับสิบสามธันวาปีห้าห้าหรือปีสองพันสิบสองนั่นเองจดทะเบียนปีสองพันสิบสามนะครับนี่คือตัวท็อปสุดแล้ว หนึ่งจุดแปด Navi ครับ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ บี ลงท้ายด้วย แซด ศูนย์ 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 หนึ่ง หก หก ศูนย์ เครื่องยนต์ เอ็ม อาร์ เอ แปด สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า อาร์ นะครับ ไมล์หกหมื่นโล นะ เช็คศูนย์โทรให้เช็คศูนย์เขาก็เข้าครบนะเพียงแต่ว่าในเล่มเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ลงแล้วนะครับเขาจะออนไลน์เข้าคอมหมดแล้วนะครับ ไม่แท้แน่นอนนะสำเนารถโอ้โหเคลือบมาให้เราอย่างดี <laughs> ขอบคุณอ้าวสงวนนามก่อน อ่าโมเดลผลิตครับปีสองพันสิบสองนะครับป้ายกรุงเทพ มือแรกมือเดียวจดทะเบียนครับกุมภาปีสองพันสิบสามสีเทาครับผมเทาเข้มนะฮะ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ บี ลงท้ายด้วยหนึ่งหกหกศูนย์เครื่องยนต์ เอ็ม อาร์ เอ แปด สาม ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า อาร์ เบนซินสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า ลองขับกันเลยมีกล้องหลังให้นะฮะตามสเปคโรงงานเรามีกล้องหลังให้เดี๋ยว แบบ นี่ให้ดูก่อนว่ากล้องใช้ได้นะ สวิปผ่านไปเล็กน้อย นะ ปั๊บถอยไปแล้ว นะครับถอยไปแล้วก็ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบดีแอร์เย็นสบายนะครับ พวงมาลัยก็โอเคไม่หนักไม่เบาพอดีพอดีแน่นๆ firm ๆกระชับจับแล้วมั่นใจ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด โอ้โหออกตัวพุ่งมากหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้าครับพุ่งจริงๆเหมาะสำหรับขับทางไกลด้วยนะฮะเบรกจึกเลยช่วงล่างเท่าที่ดูยังแน่นใช้ได้ นะครับยังแน่นใช้ได้ นะครับแอร์เย็นสบายหายห่วงแน่นอนนะครับ อ่ะ วงเลี้ยวกันหน่อยนะฮะวงเลี้ยวกันนิดหนึ่ง อ่ะสำหรับใครงบน้อยนะครับผมว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าเราจะได้ตัวท็อปแล้วไมล์แค่ หกหมื่น ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว แล้วสภาพยังค่อนข้างเดิมมาก จะมีก็สีเดี๋ยวเก็บให้นะฮะวงเลี้ยว แคบดีนะนี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะครับ โอ้เหลือๆเลยพี่น้อง นี่คล่องตัวมากนะครับวงเลี้ยวสบายขับง่ายเลยนะนี่นะ ฟ้าบ อ่าเยี่ยมเลยนะครับ บอกเลยวันนี้ใครงบน้อยต้องจัดแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะว่าจาก เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท วันนี้ สิบเอ็ด ปีผ่านไปไม่แค่ หกหมื่น เหลือเท่าไหร่ อ้าวใครเป็นสาวก Nissan Sylphy นะฮะไม่อยากให้พลาดครับรถบ้านสายจอดนานๆมาทีนะรถพ่อเพื่อนผมเองนะส่วนใหญ่นี่ท่านก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะอายุเยอะแล้วนะทำแต่งานอยู่กับบ้านนะเพียงแต่ว่าบ้านเขาอาจจะอยู่ในตรอกซอกซอยนะเพราะฉะนั้นริ้วรอยอาจจะเยอะเดี๋ยวเราเก็บสีให้รอบคันเลยละกันนะฮะ วันนี้น่าสนใจมากๆคันนี้เลย สองพันสิบสาม Nissan Sylphy ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด V Navigator ไมล์ หกหมื่น สุดยอดมากๆนะฮะอายุรถนี่สิบ สิบเอ็ด ปีนะฮะสิบสอง ปี สิบเอ็ด ปีเข้าไปที่ สิบสอง แต่ไมล์แค่ หกหมื่น ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะตัวนี้คือตัวท็อปสุดของเขาเลยรถใหม่ป้ายแดงนี่ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทใช้ไปแค่ หกหมื่น กิโลเมตรครับวันนี้ราคาบอกเลยใครเล็งอยู่ห้ามช้าเดี๋ยวจะพลาดนะฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราตั้งขาย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้นะครับลดเลยเหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหราคาจาก เก้าแสน กว่าบาทครับวิ่งไปแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเมตรรถบ้านมือแรกมือเดียวแล้วได้ตัวท็อปครับวันนี้เหลือแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเพราะฉะนั้นใครที่งบน้อยนะฮะแต่อยากได้รถสภาพดีๆรถมือดีเอ่อรถมือเดียวประวัติดีๆแล้วอยากได้ตัวท็อปบอกเลยราคานี้ไม่ได้มากันบ่อยๆไมล์แท้ หกหมื่น กิโลเมตรนะฮะอ่าแต่อย่างที่เรียนนะอายุรถ สิบสอง ปี สิบเอ็ด ปีเข้าไปที่ สิบสอง นะ เพราะฉะนั้นคันนี้ไม่ได้มี warranty อะไรจากบริษัทตัวแทนให้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่างน้อย สิบเก้า ศรีปกรณ์เรารับประกันให้ สาม ส่วนนะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือน หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และก่อนออกรถเช่นเดิมฮะเดี๋ยวเข้าเราเข้าสู่ nissan ให้นะฮะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยอ่ารถสวยไมล์น้อยแบบนี้นะฮะ แล้วราคาเบาๆแบบนี้อย่าช้านะฮะ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line at หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.